วาซาบิ น้ำจิ้มสลัดวาซาบิ สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน ข้าวโพดทอดอยากกินซื้อมา มันทอด เอ้ยไม่ใช่เผือกทอด อันนี้นาไม่เคยกินเนี่ย ซื้อมาอันเดียวอะไรวะหัวไชเท้าทอดแล้วก็เต้าหู้แค่นี้ละจ้ะ เอาวันนี้แบบง่ายๆเหมือนเดิมเด้อจ้านาไปตลาดมา ซื้อมาแบบดุนๆนี่แหละ ข้าวโพดอร่อย เผือกก็อร่อยเผือกก็อร่อยเหมือนกัน น้ำจิ้มก็ น้ำจิ้มเขานี่แหละอร่อย โวกซะหน่อย มาก่อนจะไปดูหนูนากินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้นาทำคลิปต่อๆไปเด้อมาเล่ามามั่มกันเลยมา อันดับแรกก็ ข้าวโพดก่อน ใส่ถั่วยัง ถ้าราดมาเลยเขาใส่ถั่วให้อย่างเยอะ ของชอบ ไม่กินหรอ ไม่กินหรอ หยิบเลย
พิเศษ
วันนี้มีหน่อยๆน้อยๆ แบ่งให้เด็กน้อยถุงนึง ซื้อมาเยอะหลายแต่ก็จะกินไม่เมิดไม่ใช่อะไรดอก ผักไม่สวยเลย มีสลัดโรลด้วยเพื่อนๆ วาซาบิ <laughs> อร่อยใช้ได้อยู่ แซ่บ
น้ำจิ้มเขาอะ น้ำจิ้มเขาอร่อย
กินเผ็ดๆหลายก็ไม่ค่อยดี เอาแบบ ง่ายๆไปก่อน
เหมือนฝึกหัดห่อเลย
วาซาบิ น้ำจิ้มสลัดวาซาบิ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่นะ
นิดนึง
เผือกทอด
มะพร้าวเหรอ
หัวไชเท้า ไม่เคยกินนะเพื่อนๆเนี่ย หัวไชเท้า
อร่อย
อร่อยเหรอ แต่กิน
มันจะออกแบบจืด
มา เรามาลองกัน
ๆเหมือนแป้งเยอะแป้งเยอะกว่าหัวไชเท้าอะ ใช่ไหม
<laughs> แป้งเยอะ คือเรื่องคนละอันเผือกอะ อร่อย ชอบ ไปตลาดซื้อมาทุกรอบ วันนี้ก็ถือซะว่าถ่ายคลิปไปเลย มันไม่ขึ้น <laughs> มันที่เข้ากันบ่อีพ่อ
ไม่รู้ มันก็มีความฉุนอยู่ด้วยนิดนึง
แต่นะว่ามันไม่ค่อยแซ่บ แต่ข้าวโพดพวกข้าวโพดพวกเผือกอะไรเงี้ยอร่อยอยู่แล้ว อืม
ชอบ
ข้าวโพดกินยัง
ไม่เอา
ไม่ชอบ
มันอย่าง
ชอบอะไรมากสุด พวกเต้าหู้
เต้าหู้กับเผือกเลย
ชอบอันนี้มากสุด
อืม
แต่น้ำจิ้มมันจะหวานมาก มันก็จะเลี่ยน คลิปสั้นๆง่ายๆนะวันนี้เพื่อนๆนะ คนละครึ่ง เริ่มเลี่ยนแล้ว <laughs> น้ำจิ้มคือหวานมาก แต่มันก็เข้ากันนะเนาะ เลี่ยน คลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆเด้อจ้า ยังไงก็อย่าลืมติดตามทางแฟนเพจ Facebook หนูนาสาวโคราชได้เด้อจ้านาขอลาเพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีจ้า